วจีกรรมหรือการทำบาปด้วยคำพูดนั้น เป็นกรรมที่ผู้คนประมาทกันมากที่สุด เพราะอะไร เพราะคนเรามักคิดว่า กรรมคือการกระทำ จึงไม่คิดว่าคำพูดจะเป็นกรรม และคนส่วนมากมักจะคิดว่า ดูนิสัยคนต้องดูที่การกระทำ ชอบนึกว่าคนปากร้ายมักใจดี ซึ่งขัดกับหลักพระธรรม คนปากร้ายชอบพูดบ่นด่ากระทบกระเทียบเสียดสีก็เป็นอกุศลกรรมบท กรรมหรือการกระทำซึ่งทำได้ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ทำดีหรือชั่วก็ทำได้ทั้งสามทาง คือทางกาย วาจา และใจคือความคิด แสดงว่ากรรมไม่ได้หมายเพียง การกระทำทางกายเท่านั้น เพราะกรรมก็คือ เจตนาเจตสิกที่เกิดกับจิตที่เป็นกุศล อกุศลเป็นต้น ซึ่งเป็นผู้ละเอียดแล้ว ความประมาทคือ ขณะที่จิตไม่มีสติ ซึ่งสติเป็นสภาพธรรมฝ่ายดี ขณะที่ไม่มีสติ ที่ชื่อว่าความประมาทหมายถึงขณะที่เป็นอกุศล ดังนั้นขณะใดก็ตามที่เป็นอกุศลจิต ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ชื่อว่าประมาทแล้วในขณะนั้น ดังนั้น ขณะใดที่เป็นเพียงอกุศลจิตในใจ ชื่อว่าประมาทแล้ว แม้ไม่ได้แสดงออกทางกายวาจาเลย ดังนั้น กายวาจาไม่ดีมีได้ ก็เพราะอกุศลจิตที่เกิดขึ้นในจิตใจ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ประมาทโดยมาก แม้ไม่พูดไม่ทำ ก็เกิดจากใจที่ประมาท เพราะฉะนั้นความประมาทโดยมาก จึงเกิดจากใจเป็นสำคัญ ส่วนกรณีปากร้ายใจดีนั้น หากเป็นการพูดในวจีทุจริตสี่ คือพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ จะกล่าวว่าเกิดจากจิตที่ดีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นอกุศลจิต แตกต่างจากการกล่าวด้วยความหวังดี แต่ด้วยคำพูดที่ดูเหมือนดุ แต่เกิดจากจิตเมตตา ซึ่งจะเป็นด้วยจิตอะไรอย่างไรนั้น รู้ได้ด้วยสติและปัญญา ที่เกิดระลึกรู้ในขณะที่พูดหรือทำในขณะนั้น ดังนั้นคนจะดูดูที่การกระทำก็ต้องดูทั้งกายวาจา และที่สำคัญใจของผู้นั้นเอง ที่จะรู้ได้ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ยกตัวอย่าง บาปที่เกิดจากการใช้คำพูดใส่ร้าย หรือการกล่าวตู่ เช่นการพูดตัดสินว่า คนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีเลย แล้วผู้ฟังก็พากันเชื่อตามนั้น ทั้งที่บุคคลที่ถูกตัดสิน หรือถูกกล่าวหานั้น อาจไม่เป็นตามที่ผู้คนนั้นตัดสิน หรือกล่าวหาต่อว่าไปแล้ว กรรมประเภทนี้เวลาส่งผลก็ทำให้ตนได้รับการกระทำเช่นที่ตนเคยทำไว้นั่นเอง วิธีแก้เพื่อชีวิตของเราจะได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้น คือให้ทำใจนิ่งๆกลางๆไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ใคร เพราะตราบใดที่ยังไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นจริงก็ยังเชื่อไม่ได้ มิเช่นนั้นเราก็จะเข้ากลุ่มโดนไปกับเขาด้วย หลักคิดเพื่อไม่ให้เราวิจารณ์ในทางไม่ดีของผู้คนต่างๆทำง่ายๆคือ ให้หมั่นมองความไม่ดีของตนเอง มุ่งแก้ข้อบกพร่องของเราเองให้มากที่สุด เพราะคนทุกคนก็ยังไม่หมดกิเลส ต่างถูกกิเลสโลภโกรธหลงบังคับให้ทำชั่ว ทำผิดพลาดกันทั้งนั้น อย่าเอาความผิดพลาดบกพร่องของเราไปกระทบผู้อื่นให้มากนักเลย และเชื่อกฎแห่งกรรมที่ว่าเรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว และเราเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นด้วยตัวเราเอง การที่จะต้องชดใช้วจีกรรมขณะยังมีชีวิตอยู่ได้ จะต้องเป็นบาปกรรมที่เป็นเรื่องใหญ่ๆรุนแรงมากๆส่วนถ้าวจีกรรมน้อยๆมักจะไม่มีกำลังแรงพอที่จะให้ผลในตอนมีชีวิตอยู่ โทษของวจีกรรมแรงๆที่ให้ผลตอนมีชีวิตอยู่ได้แก่ หนึ่ง สังฆเภท คือยุส่งให้แตกจากกันดังเช่นพระเทวทัตในสมัยพุทธกาลทำ ผลก็คือถูกธรณีสูบลงอเวจีมหานรกนรกขุมที่แปด สอง มเหสีฝ่ายซ้ายของพระราชาองค์หนึ่งใส่ร้ายมเหสีฝ่ายขวาเมื่อพระราชาจับได้จึงถูกลงโทษประหารชีวิต สาม ในทางปัจจุบันก็เช่นใส่ร้ายป้ายสีกันแล้วก็ต้องโดนโทษฟ้องหมิ่นประมาท วจีกรรมหลังจากละโลกไปแล้วถ้ากรรมนี้ตามทันคือจิตใจเศร้าหมองจนกรรมได้ช่อง หนึ่ง ตกในมหานรกขุมที่สี่ขุมวจีกรรม ทนทุกข์ทรมานอย่างไม่ต้องพูดกันเลย เช่นถูกนายนิรยาบาลเอาเหล็กคล้ายแปรงล้างลวดแต่เป็นเหล็กร้อนทะลวงเข้าไปในปากเพราะใช้ปากทำความชั่ว สอง ถ้ากรรมเบาบางลง พ้นโทษจากมหานรกแล้วต้องมารับโทษต่อในนรกขุมบริวาร สาม ถ้ากรรมเบาบางลงพ้นโทษจากขุมบริวารแล้ว ต้องมารับโทษต่อในยมโลก สี่ ถ้ากรรมเบาบางลงก็จะมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ห้า ถ้ากรรมเบาบางยิ่งกว่านั้นก็จะมาเป็นมนุษย์ที่ถูกใส่ร้ายถูกหาเรื่องและบางทีก็จะกลายเป็นโรคสมองเสื่อมด้วย การที่จะไม่ไปสนใจคำพูดคนอื่นแม้จะได้ยิน ก็ต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติให้ต่อเนื่องกันมา ชำระกิเลสออกจากจิตใจของตนเองมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อปัญญาเจริญมาตามลำดับจนถึงขั้นการเจริญสติ อารมณ์ไม่พอใจ ไม่ยินดีหรือแม้การตอบโต้ในคำพูด ไม่ว่าจะสรรเสริญหรือนินทา จะไม่มีผลต่อผู้ปฏิบัติแม้แต่น้อย เพราะสติมันตามทันตลอด พิจารณาอยู่ตลอด จนกลายเป็นอัตโนมัติ จนกระทั่งไม่ต้องมานั่งปรับดับอารมณ์ที่จะเข้ามากระทบ หัวมันก็จะไม่ฟูเหมือนแต่ก่อน มันจะไม่เหมือนดอกไมยราบ กระทบฟูหุบฟูหุบอยู่อย่างนั้น การอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ว่าจะสังคมใด ควรตั้งไว้ในเมตตาวจีกรรม หมายถึงการใช้วาจาหรือคำพูด ไม่ว่าจะพูดหรือเตือนอะไรกันก็ตาม ขอให้ประกอบด้วยเมตตาธรรม ด้วยเมตตาจิต คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาจิตนี้ ต้องพูดทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ต่อหน้าว่าเมตตา แต่ลับหลังนั้นไม่มีเมตตา เรื่องการพูดถือเป็นสื่อสำคัญในสังคมมนุษย์ ทำให้เราเข้าใจผิดกันได้ และอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก หรือจะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นทุกข์ หรือฆ่ากันตายก็เพราะคำพูด จะเลิกฆ่ากันก็เพราะคำพูด พูดไม่ดีก็เป็นเหตุให้สังคมที่อยู่ร่วมกันนี้ไม่สงบ เป็นทุกข์ขึ้นมา คำพูดที่เป็นทุจริต พูดไม่จริง พูดโกหกหรือส่อเสียด บุคคลอื่นให้เขาเกิดความเข้าใจผิด แต่ความสามัคคีต่อกัน หรือคำพูดนั้นเป็นคำหยาบคาย ก็เป็นคำที่ไร้ประโยชน์ เพราะทำให้สังคมปราศจากความผาสุก คำพูดที่เกิดจากจิตที่เมตตา ต้องสามารถทำให้เขาพ้นไปจากความทุกข์ ไม่ต้องมีเวร ไม่ต้องมีภัย เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อทำลาย ยุยงส่งเสริม ให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ซุบซิบนินทาเราก็ไม่ใช้ เท่านี้สังคมเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้เมตตาสอนว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ท่านมักกล่าวถึงมงคลที่สำคัญ ที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์นำไปปฏิบัติ คือมงคล สามสิบแปด ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยๆ นั่นก็คือสัมมาวาจาชอบ พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ท่านว่า คนส่วนมากมักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่า ผลของกรรมเมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงไร คำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับคนอื่น จนเป็นเหตุถึงขั้นโกรธเกลียดกันชั่วชีวิตเลยก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกันจนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละ หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอว่า อย่าไปพูดไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่าหรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าหรือด่าเขาตอบ มันก็จะไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไหร่นั่นแหละเรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์อยู่เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นเพียงความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไหร่ กรรมใหญ่จะตกแก่ตนเอง ท่านบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆกับคนอื่นนั้น กรรมจะมาเร็วมาก เขาพูดนั้นจะเป็นคนที่มีศัตรู ทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้ามกลับเป็นที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอๆ ทั้งทางกายและทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมด หรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างก็จะสนองเขาอย่างหนัก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผล ให้มีความสุขหรือมีโชคลาภ กรรมชั่วก็จะมาตัดรอนกรรมดี เหมือนอย่างเขาผู้นั้น ซื้อหวยเลขห้าหก หวยก็จะออกเลขห้าห้าหรือห้าเจ็ด บางทีก็ติดต่อการค้าขายงานต่างๆ มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอหรือมีเหตุต่างๆ มาทำให้มีอุปสรรคอยู่เสมอๆ ซึ่งจริงๆแล้วผู้นั้นจะมีโชคที่ควรได้ประมาณเป็นล้านๆ เขาก็จะได้แค่หมื่นสองหมื่น หรือโชคครั้งนี้จะได้หลายหมื่น แต่เขากลับได้ไม่กี่พันบาท หรือเพียงไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง นี่ก็เพราะกรรมชั่วเข้ามาตัดรอนกรรมดี และรวมไปถึงญาติพี่น้อง ลูกหลานเขาคนนั้น ก็จะทำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ มีพี่น้องหรือญาติไปจนถึงเพื่อนฝูง ก็จะโกงทรัพย์สินเงินทองของเรา บางครั้งก็พูดใส่ร้ายให้โทษ ด่าว่าทะเลาะวิวาท ทำให้เราไม่สบายใจเป็นอย่างมาก มีเรื่องเดือดร้อนต่างๆอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่จบสิ้น มีลูกหลานก็จะดื้อด้านว่านอนสอนยาก ทำความเดือดร้อนให้เสียเงินทองอยู่ไม่ได้ขาด ว่ากล่าวลูกหลานไม่เชื่อฟังไม่เคารพนับถือ ลูกหลานบางคนก็จะอกตัญญู ตนเองมักจะเดือดร้อนด้วยโรคร้ายที่รักษายากหรือรักษาไม่หาย เช่นอัมพฤกษ์อัมพาต มะเร็งเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคร้ายต่างๆอีกมากมายหลายชนิด หลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า กรรมทางวาจาร้ายแรงมาก การที่เราไปพูดใส่ร้ายหรือพูดไม่ดี จนทำให้คนอื่นเดือดร้อนและเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆของเขา ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำเสีย กรรมไม่สนองแต่ในภพชาตินี้ พอตายลงไปยังต้องไปใช้กรรมอย่างนรก ตามขุมต่างๆอีก ท่านจะพูดและสอนศิษย์อยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ความหมายว่า คนดีไม่ตีใคร ไม่ใช่เอาไม้แข็งๆไปตีใครเขา แต่ท่านไม่ให้พูดจาไม่ดี ด่าว่าใส่ร้าย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายและทุกข์ใจ หลวงปู่บอกว่า คนดีเขาไม่ว่าใคร ถ้าแกไปว่าเขา แกก็จะเป็นคนไม่ดี ใครจะดีหรือไม่ดีเรื่องของเขา กรรมของเขา เรื่องของคนอื่น เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอก แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สมดังความปรารถนาทุกท่าน ทุกประการเทอญ สาธุ